สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำหวานแตงไทยกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ชื่นใจสุดๆค่ะ ขั้นตอนและวัตถุดิบใช้อะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะใช้แตงไทย1ลูกค่ะนำไปล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วก็นำมาปอกเปลือกค่ะ แตงไทยนะคะ เวลาเขาสุกมาค่ะ กลิ่นเขาจะหอมมากๆเลยนะคะ แล้วนำมาทำขนมนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะนำเมล็ดแตงไทยออกนะคะ ส่วนเมล็ดแตงไทยนะคะ ครัวอร่อยจังจะไม่ทิ้งค่ะ ครัวอร่อยจังจะนำไปตากแดดนะคะ ตากให้เม็ดแตงไทยเขาแห้งสนิทเลยค่ะ แล้วก็จะนำไปปลูกได้ผลผลิตเขาอีกด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะนำแตงไทยค่ะ ไปหั่นครึ่งนะคะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะ ครัวอร่อยจังก็ได้ล้างทำความสะอาดมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนแตงไทยนะคะ หาซื้อได้ตามตลาดนัดทั่วไปได้เลยค่ะ และก็วิธีสังเกตแตงไทยสุกนะคะ แตงไทยเขาจะมีกลิ่นหอมค่ะ และก็เปลือกเขาจะแตกออกนิดๆนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ครัวอร่อยจังจะใช้ข้าวโพดเหนียวค่ะ อยู่ที่ประมาณ 7-8 ฝักนะคะ ต้มให้สุกค่ะ แล้วก็นำมาปาดเอาเมล็ดเขานะคะ ใครไม่ชอบข้าวโพดเหนียวนะคะ สามารถใช้ข้าวโพดเหลืองได้ค่ะ ข้าวโพดเหนียวนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ หวานมันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำน้ำกะทินะคะ น้ำกะทิจะใช้อยู่ที่ 1,000 ml ค่ะนำไปตั้งไฟให้พออุ่นนะคะ ใส่เกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง 350 กรัมค่ะ แล้วก็กวนน้ำตาลให้ละลายดีเลยนะคะ ใส่ใบเตยตามลงไป 1 มัดค่ะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องตั้งไฟนะคะ เพราะว่ากะทิเรานำไปอุ่นให้ร้อนแล้วนะคะ พอเรากวนน้ำตาลมาจนละลายแล้วนะคะ ตักแตงไทยแล้วก็ข้าวโพดใส่รวมกันเลยนะคะ ส่วนน้ำกะทินะคะ ครัวอร่อยจังก็ได้ชิมแล้วนะคะ จะหวานออกกลางๆค่ะ ไม่หวานมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ตักน้ำกะทิราดแบบฉ่ำๆเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ส่วนสูตรนี้นะคะ ครัวอร่อยจังจะแยกแตงไทยกับข้าวโพดค่ะ จะไม่ใส่หม้อรวมหม้อเดียวกันนะคะ เพราะว่าบางคนไม่กินข้าวโพดก็มีค่ะ ทุกคนสามารถนำสูตรนี้นะคะ ไปลองทำทานหรือว่านำไปสร้างอาชีพได้เลยค่ะ หอมหวานอร่อยมากๆเลยนะคะ ใส่น้ำแข็งตามลงไปเย็นๆค่ะ เป็นเมนูคลายร้อนดับร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ครัวอร่อยจังก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ